จี้จุกจิกเหมือนเดิมเธอเธอยังจิกฉันไม่ปล่อยเหมือนเดิม แล้ว ภรรยาจะพยายามนำสามีมาเชื่อมันลำบากนะเพราะว่าสามีไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงงั้นเปโตรจึงเขียนข้อความตอนนี้เพื่อบอกให้ผู้หญิงได้รู้ว่าจะทำยังไงถึงจะเอาชนะใจสามีมาเชื่อได้เอเมน ในห้องนี้ผมเชื่อว่าก็มีบางคนนะครับที่มาเชื่อก่อนสามีและในที่สุดก็นำเอาสามีมาเชื่อพระเจ้าได้เหมือนกัน เอเมน เสียงเอเมนนั่นแหละนำมาแล้ว เอาละข้อที่หนึ่งฝ่ายท่านทั้งหลายที่เป็นภรรยาก็เช่นกันจงเชื่อฟังสามีของท่านนี่แหละคือคำสั่งประการแรกอยากจะให้เขามาเชื่อพระเจ้าใช่ไหมเชื่อฟังเขาซะก่อน เพื่อว่าแม้สามีบางคนจะไม่เชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าแต่ความประพฤติของภรรยาก็อาจจะจูงใจเขาได้โดยไม่ต้องพูดเลยสักคำเดียว อะไรที่พระเจ้าจะใช้ในการจูงใจเขามาหาพระองค์ไม่ใช่คำพูดมากคุณไม่จำเป็นต้องเทศเก่งเอเมนคุณอาจจะมาที่คริสตจักรคุณเทศเป็นไฟพอกลับบ้านคุณจำเป็นต้องเรียนรู้ถึงคุณค่าของความเงียบ ไม่ใช่กลับบ้านซื้อไมโครโฟนติดหูฟังเข้าไปนะ เงียบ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 เมื่อไหร่จะไปโบสถ์กับฉันเงียบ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  จูงใจไหมเนี่ย ฮะ งั้นวิธีเดียวที่จะสามารถจูงใจเขาได้คือ ภรรยาเปลี่ยนซะที่เคยข่มสามีจงเชื่อฟังเขาเอเมน แล้วจากนั้นให้เขาเห็นความประพฤติที่ดีงาม นี่คือพระสัญญาของพระเจ้านะครับ ในข้อที่สองคือเมื่อเขาได้เห็นการประพฤติที่นอบน้อมและดีงามของท่านทั้งหลายผู้เป็นภรรยา ผู้ชายต้องการที่จะเห็น ผู้ชายต้องการที่จะได้ยิน และสิ่งที่เขาสัมผัสได้จากประสาทสัมผัส ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ พระเจ้าจะใช้ตรงนั้นแหละที่นำสามีคุณเข้ามาในข้อที่สามการประดับกายของท่านนั้นอย่าให้เป็นการประดับภายนอกด้วยการถักผมประดับด้วยเครื่องทองคำและนุ่งห่มเสื้อผ้าสวยงามหลายคนเอาข้อพระคัมภีร์นี้โดยเฉพาะพวกผู้ชายที่ไม่รักภรรยา มักจะเอาข้อนี้มาเพื่อที่จะบอกภรรยาของตัวเองว่านี่ไงพระคัมภีร์ห้ามถักผม <laughs> พระคัมภีร์ห้ามใส่เสื้อผ้านุ่งห่มสวยงาม พระคัมภีร์บอกห้ามใส่ทอง เพื่ออะไรครับเพื่อตัวเองจะได้ไม่ต้องเสียตังค์ ผมจะอธิบายนิดนึงข้อนี้เป็นการเปรียบเทียบว่าคุณจะแต่งตัวให้เลิศขนาดไหนคุณจะเป็นตู้ทองเคลื่อนที่ขนาดไหนคุณจะถักเปียจนไม่มีอะไรจะถักถักจนไม่ ถักแม้กระทั่งขนจมูกอะนะ ต่อให้คุณไปใส่เสื้อผ้าโอ้โหระยงระยะ หางนี่ยาวเป็นกิโล คุณจะไม่สามารถพาสามีคุณมาเชื่อได้เลยถ้าคุณไม่ตกแต่งให้สวยงามจากข้างใน เอเมน งั้นพระคัมภีร์ไม่ได้ห้ามใส่ทองนะครับ ผมอยากจะให้คุณดูในข้อที่สามอีกครั้งหนึ่ง การประดับของท่านนั้นอย่าให้เป็นการประดับภายนอกด้วยการถักผม ประดับด้วยเครื่องทองคำและนุ่งห่มเสื้อผ้าสวยงาม เห็นคำว่านุ่งห่มเสื้อผ้าสวยงามไหมครับ ในภาษากรีกแปลว่าเสื้อผ้าธรรมดา ถ้าข้อนี้บอกว่าการประดับอย่าเป็นการประดับด้วยการถักผมห้ามถักผมนะ มาหัวฟูเลยมาโบสถ์เนี่ย ตื่นมายังไงมาอย่างนั้นนะ แล้วไม่ต้องมากวนฉัน ขอซื้อทอง ผู้หญิงก็ต้องไม่ใส่ทองพระคัมภีร์ห้ามเอาไว้ ตัวสุดท้ายที่ห้ามคืออะไรครับ
ใส่เสื้อผ้า
ฮะ ใส่เสื้อผ้า สนุกไหมล่ะมาโบสถ์เนี่ย ทองก็ไม่ใส่ ผมก็ไม่ถัก เสื้อผ้าก็ไม่ใส่อีก นะฮะ วันนี้มันหมายถึงเสื้อผ้าธรรมดา งั้นตรงนี้เขาไม่ได้บอกว่าอย่าทำ เขาบอกว่าสิ่งที่จะดึงดูดสามีได้ ไม่ใช่สิ่งที่อยู่ภายนอก งั้นการประดับที่แท้จริง ไม่ใช่ภายนอก ไม่ใช่การใส่เสื้อผ้า ไม่ใช่การใส่ทอง ไม่ใช่การถักผม แต่เป็นการประดับวิญญาณของตัวเอง ข้อที่สี่ครับ แต่จงให้เป็นการประดับภายในจิตใจแต่งด้วยเครื่องประดับซึ่งไม่รู้เสื่อมสลาย คือด้วยจิตใจที่สงบและสุภาพ ซึ่งเป็นสิ่งที่ประเสริฐยิ่งในสายพระเนตรของพระเจ้า พระเจ้าเฝ้ามองดูอยู่นะคุณประดับอะไรเวลาอยู่ที่บ้าน เห็นไหม คุณออกมานอกบ้านใครๆก็เห็นข้างนอกคุณว่าชุดคุณแพงขนาดไหน แต่เวลาคุณอยู่ในบ้านเนี่ยพระเจ้าทอดพระเนตรอยู่ว่าข้างในคุณเนี่ยประดับด้วยอะไร และในข้อที่สี่นะครับในภาษากรีกได้กล่าวเอาไว้ดังนี้ว่า แต่จงให้เป็นการประดับภายในจิตใจภาษากรีกคือแต่มนุษย์ซ่อนหัวใจ ผมพูดอีกครั้งนะครับ แต่มนุษย์ซ่อนหัวใจ เผื่อไม่ทันนะครับ แต่มนุษย์ซ่อนหัวใจ พูดง่ายๆเขาพูดเรื่องการประดับในข้อก่อนหน้านี้ ดังนั้นเขาละตรงนี้เอาไว้ ดังนั้นถ้าเราจะแปลให้คล่องขึ้นก็คือแต่ให้เป็นการประดับมนุษย์ซึ่งซ่อนอยู่ในหัวใจ แต่ให้เป็นการประดับมนุษย์ซึ่งซ่อนอยู่ของหัวใจ เห็นคำว่ามนุษย์ที่ซ่อนอยู่ภายในไหมครับ มนุษย์ซ่อนอยู่ภายในคือมนุษย์ภายในนั่นเองก็คือวิญญาณของคุณ และวิญญาณของคุณได้ถูกเรียกในข้อนี้ว่าหัวใจ งั้นถ้าจะประดับประดับหัวใจถ้าจะประดับประดับวิญญาณของคุณตัวตนที่แท้จริงที่บังเกิดใหม่แล้วที่ถูกสร้างขึ้นใหม่แล้วด้วยความบริสุทธิ์และความชอบธรรมของพระเจ้า ประดับตรงนั้น เมื่อคุณประดับตรงนั้นพระเจ้าจะใช้ตรงนั้นแหละนำสามีของคุณมาเชื่อพระเจ้า เอเมน ดังนั้นย้อนกลับมานะครับพระ ดาวิดได้กล่าวไว้ว่าจิตใจของข้าพเจ้าวางใจในพระองค์แท้ที่จริงท่านกล่าวว่าหัวใจของข้าพเจ้าวางใจในพระองค์ และหัวใจในที่นี้หมายถึงวิญญาณวิญญาณของข้าพเจ้า วางใจในพระองค์นั้นเราจะวางใจหรือเชื่อด้วยอะไรครับ
วิญญาณ
เราเชื่อด้วยหัวใจ เราเชื่อด้วย
วิญญาณ
วิญญาณเอเมน งั้นขั้นที่สองก่อนที่คุณจะไปรับความอุปถัมภ์คุณต้องเชื่อด้วยวิญญาณบอกคนข้างๆนะครับเชื่อด้วยหัวใจหรือวิญญาณ
เชื่อด้วยหัวใจ วิญญาณ
โรมบทที่สิบข้อที่สิบบอกกับเรานะครับด้วยว่าความเชื่อด้วยใจหรือหัวใจในที่นี้ก็นำไปสู่ความ ชอบธรรม ความเชื่อด้วยอะไรนะครับที่นำไปสู่ความชอบธรรม
ใจ
ความเชื่อด้วยหัวใจหรือความเชื่อด้วย
วิญญาณ
วิญญาณนั่นเองถ้าคุณจะเชื่อจงเชื่อด้วยหัวใจพระเยซูบอกว่าจงมีความเชื่อในพระเจ้าเถิดหรือจงมีความเชื่อแบบที่พระเจ้าทรงมีมาระโกบทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบสองแต่พระองค์ตรัสในข้อยี่สิบสามว่าถ้าผู้ใดๆจะสั่งนี่คือการใช้ความเชื่อนะครับจะสั่งภูเขาลูกนี้ให้ลอยไปลงทะเลแล้วไม่สงสัยใน ในใจหรือในหัวใจนั่นเองนั้นความเชื่อต้องอยู่ในหัวใจแต่จะเชื่อเชื่อที่ไหนเชื่อในหัวใจว่าจะเป็นตามที่สั่งนั้นก็จะเป็นตามสั่งก่อนที่มันจะเป็นตามที่คุณสั่ง ความเชื่อต้องอยู่ที่หัวใจแม้กระทั่งความรอด การอธิษฐานรับด้วยปากไม่ทำให้คุณรอดคุณต้องเชื่อด้วยใจก่อนเอเมน หลายคนไปเอ้ยมาเชื่อพระเจ้าเดี๋ยวจะรวยขึ้นอ้าปากพูดตามนี้ คนเขาพูดตามคุณห้าสิบคนก็จริงแต่ไม่ถึงสวรรค์เลยแม้แต่คนเดียว ถ้าเขาไม่เชื่อข้างในใจว่าพระเจ้าชุบพระเยซูให้เป็นขึ้นจากความตายหลายคนประกาศเรื่องพระเยซูไม่พูดถึงเรื่องการเป็นขึ้นจากความตาย เมื่อคุณไม่พูด เมื่อไม่มีการประกาศเรื่องการเป็นขึ้นจากความตายความเชื่อในเรื่องการเป็นขึ้นจากความตายไม่มีอยู่ในหัวใจต่อให้คุณจะรับพระเยซูเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าคุณก็ไม่รอด ความเชื่อเกิดจากการได้ยินและ ได้ยินการประกาศพระคริสต์ งั้นเมื่อคุณจะประกาศให้แน่ใจว่าคุณประกาศว่าพระเยซูเสด็จมาสิ้นพระชนม์ ถูกฝังไว้ และในวันที่สามพระองค์เป็นขึ้นจากความตายเมื่อเขาได้ยินแล้วความเชื่อของพระเจ้าจะเข้ามาอยู่ในหัวใจ และความเชื่อด้วยใจนี่แหละนำไปสู่ความชอบธรรมและการยอมรับสัจจะของพระเจ้าด้วยปากก็นำไปสู่ความ รอด แต่ทั้งหมดจะต้องเริ่มต้นที่ เชื่อด้วยหัวใจก่อน เอเมน คุณต้องเชื่อด้วยหัวใจยังไงครับ ขั้นที่หนึ่ง พระเจ้าทรงเป็นอย่างที่พระองค์ตรัส คุณเชื่อด้วยหัวใจไหม ว่าพระเจ้าเป็นแพทย์ของคุณ คุณเชื่อด้วยหัวใจไหมว่าด้วยบาดแผลของพระเยซู พระเจ้าได้ทรงรักษาคุณแล้ว คุณเชื่อด้วยหัวใจไหมว่าพระเจ้าเป็นผู้เลี้ยง แล้วคุณจะไม่ขัดสน คุณเชื่อด้วยหัวใจไหม ว่า พระเจ้าจะจัดเตรียมสิ่งสารพัดที่คุณยังขาดอยู่ ถ้าคุณเชื่อด้วยหัวใจ ปากของคุณจะพูดออกมา เอเมน ความเชื่ออยู่ที่ไหน พระคัมภีร์บอกในโรมบทที่สิบ ความเชื่ออยู่สองที่ครับ คืออยู่ในหัวใจและอยู่ที่ปาก แม้กระทั่งจะรับความรอดความเชื่อก็ต้องอยู่สองที่ด้วยเช่นเดียวกัน หลายคนเชื่อเงียบเชื่อด้วยหัวใจแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่การอัศจรรย์จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อคุณเชื่อด้วยใจและกล่าวด้วยปาก ครั้งสุดท้ายที่คุณกล่าวพระวจนะของพระเจ้าจากปากคุณคือเมื่อไหร่ จำไว้นะครับจะมีอยู่คนสองประเภท คนประเภทหนึ่งกล่าวพระวจนะด้วยปากแต่ไม่เชื่อด้วยใจ วันหนึ่งท่องเลยนะครับเอากระดาษมาแล้วก็นั่งท่อง โดยบาดแผลของพระเยซูฉันจึงหายแล้ว โดยบาดแผลของพระเยซูฉันจึงหายแล้ว รอบที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า ด้วยบาดแผลของพระเยซูฉันได้รับการรักษาให้หายแล้ว หายไหม ไม่หาย แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เริ่มต้นถูกต้อง เชื่อด้วยหัวใจ เอเมน ก็นำไปสู่ความชอบธรรมแล้วรับสัจจาของพระเจ้าด้วยปาก ก็นำไปสู่ความรอดและความรอดกินความรวมถึงการหายโรคด้วย พระเยซูบอกที่เจ้า หายนั้นก็เพราะเจ้าเชื่อ ในภาษากรีกคือที่เจ้ารอดนั้นก็เพราะเจ้าเชื่อ เอเมน ดังนั้นถ้าคุณเชื่อด้วยใจแล้วรับด้วยปาก คุณจะรอดหรือหายได้จากโรคทุกโรคเช่นเดียวกัน เอเมน ผมไม่สนใจนะครับ คุณจะท่องพระเยซูเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่ สี่พันห้าร้อย รอบ ถ้าข้างในไม่เชื่อว่าพระองค์เป็นขึ้นจากความตายคุณไม่รอดนะครับ เอเมน เคยได้ยินอะไรแบบนี้มาก่อนไหม ฮะ ฮะ เคยไหม เวลาเราออกไปประกาศแล้วคนมากมายมาเชื่อ สี่พันแปดหมื่นเจ็ดสิบห้า คนมาเชื่อ คุณอยากรู้ไหมว่าคนไหนที่เชื่อด้วยใจ คนที่เชื่อด้วยใจคือคนที่วันอาทิตย์ต่อมาเข้าไปที่โบสถ์ เวลาไปประกาศมีคนเชื่อ สี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า คน โดยมากมักจะมีแค่สองคนไปโบสถ์ ที่เหลือเนี่ยอารมณ์พาไป รับด้วยปากแต่ไม่เชื่อด้วยหัวใจ ผมเชื่อในเรื่องการประกาศและมีคนเชื่อจำนวนมาก แต่เราต้องติดตามผลด้วย เอเมน ไม่มีประโยชน์ที่ออกไปทำสถิติ ไม่มีประโยชน์ เราจะต้องสร้างสาวก พระเยซูไม่ได้บอกว่าเจ้าทั้งหลายจงออกไปสร้างสถิติ <laughs> เจ้าทั้งหลายจงออกไปพาคนรับด้วยปาก พระองค์บอกว่าเจ้าทั้งหลายจงออกไปสร้างสาวก และทุกคนที่เรานำรับความรอด เราต้องมีความรับผิดชอบว่าเขาคือผู้ที่บังเกิดใหม่ เหมือนกับทารกที่เพิ่งเกิด เราทิ้งเขาไว้ในโรงพยาบาลได้ไหมครับ เราต้องเอาเขากลับมาสร้างเขาสอนเขาให้อาหารฝ่ายวิญญาณกับเขาด้วย เอเมน เอาละดังนั้นเราเชื่อด้วยหัวใจนะครับ และความเชื่อในที่นี้มาจากไหน ความเชื่อในที่นี้ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราผลิตขึ้นมาเอง พระเจ้าเป็นผู้ที่ประทานให้กับเรา ในโรมบทที่ สิบสอง ข้อที่สามได้กล่าวถึงขนาดความเชื่อที่พระเจ้าได้ทรงโปรดประทานแด่ท่าน ดังนั้นความเชื่อจึงเป็นของประทาน พระเจ้าได้ให้ทุกคน และพระองค์ให้มาตอนไหนขอบคุณที่แย่งกันถาม โรมบทที่สิบข้อสิบเจ็ดบอกว่าความเชื่อเกิดขึ้นได้ก็เพราะการได้ยิน และการได้ยินเกิดขึ้นได้ก็เพราะการประกาศพระคริสต์ หรือถ้าจะอ่านแบบกรีกเลยก็คือความเชื่อเกิดจากการได้ยินและได้ยินพระวจนะของพระเจ้า เมื่อมีคนประกาศเรื่องพระคริสต์ให้คุณฟังเป็นครั้งแรก ความเชื่อได้เข้ามา และเมื่อคุณรับเอาเรื่องของพระคริสต์เป็นเรื่องจริง พระวจนะที่หว่านเข้ามาในใจนั่นแหละ ที่ทำให้คุณรอด เอเมน งั้นความเชื่อเกิดขึ้นได้เพราะการได้ยิน พระเจ้าประทานความเชื่อให้กับคุณ เมื่อคุณรับการประกาศข่าวประเสริฐนั่นเอง ดังนั้นเมื่อเราได้รับความเชื่อเข้ามาแล้ว ความเชื่อนั้นไม่ได้หายไปไหน ยังคงอยู่ในชีวิตของเราอยู่ขนาดหนึ่ง บางคนจะเป็นคริสเตียน หกสิบเจ็ดสิบ ปี แล้วมีความเชื่อขนาดเท่าเดิมหรือเล็กลงกว่าเดิม แต่บางคนอาจจะเชื่อมาได้ประมาณ สี่ เดือน ความเชื่อเขาขยายเต็มที่ เอเมน ลองดูมนุษย์นะครับ บางคนอายุ แปดสิบ ตัวผอมมากเลย แต่บางคนอายุ สิบแปด โอ้โห กล้ามเป็นมัด เพิ่ง เพิ่งเข้าไปออกกำลังกายได้ สาม เดือนเอง เป็นเพราะอะไรครับ เป็นเพราะว่าคนหนึ่งตลอดชีวิตไม่เคยใช้กำลังเลย ไม่เคยออกกำลัง งั้นพออายุ แปดสิบ ก็ลีบไปทั้งตัว แต่อีกคนหนึ่งนะครับ อายุ สิบแปด ตัดสินใจฉันจะเข้า เข้าโรงยิมฝึกทุกวัน สี่ เดือนเท่านั้น เดินออกมานะครับ เสื้อขาดหมด <laughs> เสื้อขาดหมด นะ ใส่เสื้อทีนะ จากเสื้อที่หลวมๆนะ กลับกลายเป็นแบบ โอ้โห ชายงาม เสื้อนี่ สะดือโผล่เลย <laughs> เอเมน งั้นขึ้นอยู่กับเราพระเจ้าประทานให้ขนาดหนึ่งแล้วตอนที่เรา ได้ยินข่าวประเสริฐ แต่ขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะทำอะไรหลังจากนั้น สาวกพระเยซูอยากมีความเชื่อใหญ่นะครับ พระเยซูบอกว่า เมื่อเจ้าจะยกโทษให้กับใครเนี่ย เจ้าจะยกโทษให้กับเขาวันหนึ่งถึง เจ็ด ครั้ง สาวกฟัง โอ้โห เฮ้ย วันหนึ่งยกโทษเจ็ดครั้งเนี่ยนะ